วันนี้เราจะไปให้อาหารแพะ
หืม
ที่ไหนพ่อแป้งเราจะไปให้อาหารแพะที่ไหน
ที่ไหนอะ
เออที่นี่คือที่ไหน
ที่นี่คือที่ไหน
ดงแพะเหรอ อันนี้ประมาณล้อเราพอดีเลยใช่ไหม
ใช่
วันนี้เรามาให้อาหารแพะ
ปิงปังมาเลี้ยงแพะ
วันวาเลย
ครับผม อุ้ย อ่ะ ปิง
แป๊บเดียวเองนะแพ้มันแต่มัน
แพะกินหมดแล้ว อ่ะปังมาเร็ว อ่ะ เอาเราวิ่งทำไมอ่ะ อ่ะ อ่ะเอาเร็ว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  อย่าวิ่งหนีดิเอาปัง เอาโดน เอาเลยตามเลยเลยวิ่งโดน โดน โดนแน่ มาตรงนี้นะปิง อ่ะปิง ยกสูง เอาบอกให้ยกสูงสูง เอา อ่ะปิง
มันยืนมันนั่งหลับไง
หืม
มันนั่งหลับ
ร้อนเนี่ยเพราะว่าร้อน
ร้อน
อืม
มันร้อนเลยง่วงเหรอ
มันเพลียเปล่า
ไม่รู้อ่ะ หัวมันร้อนเลย แดดร้อนไงหัวร้อน
ตั้งใจให้
หืม
บังแดด
บังแดดให้ใคร
บังแดดให้น้องแพะ
แพะจะรู้ไหมว่าปิงบังแดดให้
ไม่รู้หรอกเพราะมันก็อยู่ของมันมันหลับ
มันออก
หยุดหยุดมันอยู่บนหญ้าเลย
นึกว่าใบไม้ไง นี่เดี๋ยวเดี๋ยวสลับกันเดี๋ยวสลับกัน ครับ ทำอะไรคะอีกหนึ่งกิจกรรมนี่กิจกรรมอะไรคะ
เล่นว่าว
เล่นว่าว หนูต้องค่อยๆปล่อยเชือก ปล่อยทีนิดทีนิด
ตาวสุด มันมีตาวสุดไหม
อ่าอ่าปล่อยปล่อยปล่อยเชือกทีนิดทีนิดอย่าปล่อยกระป๋องนะ ถ้าปล่อยกระป๋องก็ไปทั้งทั้งทั้งว่าวทั้งกระป๋องเลยนะ
แล้วเดี๋ยวไว้ด้วยไหม
<laughs> ไม่หนูไม่ไปมันจะไปทั้งกระป๋องเลย ค่อยๆปล่อยเชือกไปทีนิดเดียวมันจะสูงขึ้น เอาใหม่เดี๋ยวเอาว่าวลงใหม่แล้วเอาว่าวขึ้นใหม่ไหม เดี๋ยวปิงดึงเชือกฟาง จับเชือกดีๆ ตัวมันบาดมือ ตกแล้วตกแล้ว จับเชือกจับกระป๋องดีๆ จับเชือกดีๆ ปล่อยนะ ปิงปังเล่นว่าว ว่าวตกแล้วว่าวตกแล้ว ปล่อยค่อยๆปล่อยเชือกอีกเดี๋ยวปล่อยเชือกอีกมันจะสูงขึ้นปล่อยทีนิดทีนิดทีนิด โอ้ของปิงสูง อืม ระวังมันรูดมือนะปิง เชือกบาดมือนะจับกระป๋องให้มันดีๆ
เอาไปดึงอย่าดึงเดี๋ยวเชือกขาด
ถอยไปอีกดิ
ค่อยๆเดินเข้ามาค่อยๆเดินเข้ามา
อ๋อเก็บใช่ไหม
ไม่จะทำใหม่จะลองทำเอง เอาหายไปแล้วอ่ะ
นั่นไงอยู่ข้างบนไง ของมะปรางน่าจะสูงกว่านะ
โอ
เชือกยาวกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวรอบหน้าถ้าเรามาเราเดี๋ยวเราเอาว่าวตัวใหญ่
้ โอ้
โอเคไหม
เจอกี่ตัว
สองตัวเหมือนเดิม ถ้าว่าวตัวใหญ่แรงดึงเชือกมันก็จะมากขึ้น
แล้วก็ เราเห็นยันเชือกข้างบนเลย
อ๋อใช้กล้องดูเหรอ
ถ้าไม่ใช้กล้องดูมันก็อะไรหรือเปล่า เฮ้ยถ้าไม่ใช้กล้องดูหนูก็เห็นเชือกเห็นเชือกยันนู่นเลย หมาก็ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย